สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเรื่องราวดีๆ แล้วก็โชคดีที่รอคุณอยู่ภายในช่วงเวลา 1 เดือนนี้นะคะ ภายใน 1 เดือนเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเค้กมีคำแนะนำจากไพ่เบาๆให้ด้วยนะคะ มาลองเลือกกันนะ มีไพ่4ใบเป็นตัวแทนไพ่4กองนะคะ การ์ด4ใบตัวแทนไพ่4กอง กองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กคือใบนี้กองที่1นะคะ 2 3 4 เลือกได้เลยค่ะ มาเลยมาเลย เริ่มเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1เนาะ คนที่เลือกกองที่1หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่1เค้กขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหน่อยแล้วกันเนาะ เป็นคำใบ้เบาๆเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ตัวคุณอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ตัวเลข 13 12 11 หรือว่า 11 12 13 ก็ได้ เอ้ย 14 11 12 13 14 เฮ้ย มีความเกี่ยวข้องกับตัวเลขเหล่านี้ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ธนูนะคะ แล้วก็ ตุลนะคะ ธนูตุลเมถุน โอเค ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของตัวคุณแล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องเนาะ คราวนี้เนี่ยเค้กขอถามไพ่เลยว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณนะคะ ในช่วงประมาณ 1 เดือนต่อจากนี้ หรือว่าภายในระยะเวลา 1 เดือนนับจากคุณที่คุณดูคลิปนี้เนี่ยอะไรที่คุณจะต้องระวังหรือสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ ไพ่บอกว่า ขอให้ ใช้ชีวิตด้วยการไม่ประมาทนะคะ วางแผน ก่อนว่าวันหนึ่งวันพรุ่งนี้ตื่นมาจะทำอะไรบ้าง นะคะ แล้วก็การไม่เครียดการไม่คิดมากเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีทำดีอยู่แล้วทำต่อไปนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมมาคือ วางแผนให้มัน practical หน่อย นั่นก็คือการ เขียนออกมาว่าวันหนึ่งจะทำอะไรบ้าง และทำให้ครบตามนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบแผนยิ่งใหญ่ แผนเป็นเดือนหรืออะไรไม่ เอาวันต่อวันนะคะ นี่คือที่ไพ่แนะนำเนาะ แล้วก็อะไรอีกคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรอีกคะ ไพ่บอกว่า ถ้าไม่มั่นใจอะไร อย่าพูด อย่าตัดสินใจ อย่าเร่งรีบ โดยเฉพาะเรื่องของงานหรือเงิน อย่าพูด อย่าสัญญา อย่าเร่งตัดสินใจ อย่ารีบถ้าไม่มั่นใจนะคะ ทุกอย่างมีเวลาของมัน แล้วก็จริงๆมันมีไพ่ Wheel of Fortune เมื่อกี้แต่เค้กไม่ได้โชว์ให้ดู Wheel of Fortune กลับหัวนะคะ บอกไว้ว่าอะไรที่คุณรอมันอาจจะช้ากว่าที่คิด แต่ ที่มันช้ามันอาจจะเป็นเพราะว่าการที่คุณได้อะไรบางอย่างมาเร็วเกินไป มันอาจจะไม่เหมาะกับตัวคุณณเวลานั้น หรือได้มาแล้วมันไม่ได้ดีต่อตัวคุณอย่างที่คิด การได้มาช้ากว่าที่คุณตั้งเป้าไว้หรือคาดการไว้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านั่นเองนะคะ ขอคำใบ้อีกเพิ่มเติมหน่อยค่ะ คำใบ้ว่ะ คำแนะนำนะคะ หรือว่าคำทำนายก็ได้นะคะ ว้าว สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันจะเป็นจริงนะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีเสน่ห์นะคะ เงินต่างๆที่เคยลงทุนไว้ การพยายามต่างๆในอดีต สิ่งที่เคยตั้งเป้าหมายไว้ ตำแหน่งงาน การขึ้นเงินเดือน คุณจะได้มาทั้งหมด จำไว้นะว่าถึงแม้จะได้ช้า ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้นะคะ แล้วได้ดีด้วย ดีมาก ไพ่เดอะสตาร์ ไพ่6ไม้นะคะ ชัยชนะ การเป็นดาวเด่นโดดเด่น ได้ตำแหน่ง ได้รับคำชม ได้รางวัลมีเสน่ห์ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไป ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจความคิดต่างๆ เวลา คุณจะได้มันกลับคืนมาแบบคูณ10แฮปปี้เลยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเท่าที่ไพ่ทาโร่บอกได้ คราวนี้แค่อยากรู้ว่าภายใน1เดือนนี้ คุณจะมีโชคดีในเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ตัวนี้ในการทำนาย Six House กับ Seven House นะคะ สิ่งที่จะเป็นโชคดีของคุณที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ หรือว่าภายใน1เดือนนะคะ นั่นคือเรื่องของสุขภาพ ใครที่ป่วยอยู่ก็จะหาย ใครที่พยายามลดน้ำหนักดูแลตัวเองก็จะเห็นผลนะคะ สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานถ้ามีอุปสรรคเนี่ย คุณจะเอาชนะและผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ อย่างที่บอกว่าใครที่จะได้รับตำแหน่งได้รับคำเชิญต่างๆ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จคุณจะได้มานะคะ แล้วก็ตรงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอว่าที่แฟนหรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอาจจะไปเจอครอบครัวแฟนหรือมีการขอแต่งงาน มันมีอะไรที่โดดเด่นในเรื่องของคู่เนื้อคู่ Soulmate อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ partnership เกี่ยวข้องกับแฟนนั่นแหละเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องราวดีๆเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นโชคดีในเรื่องของความรักคนรักนั่นเองนะคะใครที่โสดอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะมีแฟน ประมาณนั้นเลยนะคะ คราวนี้มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎด้วยนะ กรกฎหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับกันมังกร เมษอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะ โอเคประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่1ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2เนาะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ เค้กขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยค่ะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนะ โอเค ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษสิงห์ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นกุมนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ แล้วก็กุมนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลข6 เลข5 เลข1 แล้วก็เลข14นะคะ สำหรับตัวคุณเนาะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวลองถามไพ่เลยว่า ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้คุณนำไปปรับใช้นะคะ ในช่วงประมาณ1 เดือนนับจากวันที่ดูคลิปนะคะ วันนี้ อย่าตัดสินใจเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใครเพียงเพราะว่า เขาหุ่นดีหน้าตาดีเซ็กแซ่บเซ็กดีเขาอะไรอย่างเงี้ย อย่าเลือกเพียงเพราะแค่นั้น เพราะความรักหรือความสัมพันธ์มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาแล้วก็เซ็กส์เพียงแค่ 2-3 อย่างนี้นะคะ มันมีปัจจัยอื่นๆอีก ดังนั้นพิจารณาดีๆก่อนจะตกลงเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกับใคร เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เพราะว่าพื้นฐานสิทธิพื้นฐานของคนเราคือการเลือกดังนั้น คุณอยากได้อะไรแบบไหนกับใครเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกคะ ไพ่อยากบอกอีกว่าถ้าเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือแฟนก็ตาม ถ้าเข้ามาแล้วทำให้คุณอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาพยายามที่จะเปลี่ยนคุณทำให้คุณเครียด แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นน่ะ ดังนั้นไพ่บอกเลยว่า ถ้าการมีคู่แล้วไม่ดีเป็นโสดดีกว่า เพราะคุณจะเฮงมากๆในเรื่องของเงิน เงินแล้วก็งานจะโดดเด่นมากนะคะ เงินก็คือแบบไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณจะเก็บเงินได้เป็นก้อนเลยด้วยนะคะ คือ energy โสดดีกว่ามีคู่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวคุณนะ แต่การมีคู่หมายความว่าถ้าคุณเจอคนที่ดีก็โอเค แต่ถ้าเจอไม่ดีไม่มีดีกว่า ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำแล้วก็อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกคะ เป็นคำทำนายก็ได้นะ ไพ่บอกว่าการช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าการแบบ ให้ทานบริจาคเงินหรือใช้เงินใช้จ่ายเงินหรือให้ของให้อะไรไปแบ่งปันในสิ่งที่คุณมีเยอะแต่คุณอยากให้คนอื่นคุณแบ่งปันไปมันโอเคนะแต่ถ้ามันมากเกินไปมันไม่ดีนะคะ ไพ่บอกให้คุณวางแผน2เรื่อง ขอให้เปลี่ยนนิสัยเลยอะถ้าคุณรู้สึกว่ามันเปลี่ยนยากจังเลยนี่มันตัวตนของเรานั่นนี่เขาบอกให้พยายามก่อนอย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้ เรื่องแรกวางแผนในเรื่องของการทำบุญหรือการบริจาคเงินหรือการให้คนอื่นยืมเงินหรือการใช้เงินออกไป ขอให้เก็บก่อนใช้ ขอให้วางแผนการใช้ให้มันน้อยลงค่ะ คุณใช้เงินส่วนนี้ไปกับคนอื่น เพื่อนเข้าสังคมบริจาคเงินให้ทานทำบุญ คุณให้เยอะเกินไป สมมติเรามีเต็ม10คุณให้ไปแล้ว6ลดลงมานะคะ ให้เหลือสัก ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากเราทำไม่ได้ เราเป็นคนชอบให้ ลดลงมาจาก6เหลือสัก4ก็ได้นะคะ ลองวางแผนดู ไพ่บอกว่าฉันรู้ว่าเธอมีตังค์ ฉันรู้ว่าเธอหาเงินได้ ฉันรู้ว่าเธอหาเงินเก่ง แต่ เบาหน่อย เบาลงนิดนึงนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมี14คุณใช้ไป6ค่ะ เหลืออีกตั้งเท่าไหร่สิเหลืออีกตั้ง8มันเยอะไปนะคะ ลดการใช้ลงหน่อยให้เหลือสัก4ถ้าเกิดว่าลดลงมาเหลือ2มันยากไป คุณก็ลดจาก6เหลือ4ค่อยๆลดนะคะ แล้วมันจะดีต่อตัวคุณเองในอนาคตเนาะในเรื่องของ ทรัพย์สินที่มีการเก็บเงินเงินเก็บเงินบำนาญอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะ ช่วย ในเรื่องของตัวคุณในอนาคตในวันที่คุณแก่ตัวลงไปอะไรเงี้ยปรับเปลี่ยนนิสัยเรื่องการใช้เงินของตัวเองซะในวันนี้เกี่ยวกับ 2-3 เรื่องที่เอกพูดไปเมื่อกี้คือการทำบุญให้ทานช้อปปิ้งให้เพื่อนยืมเงินการจ่ายเงินเพื่อเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยคือลดมันลงนะคะ โอเคประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข่าวดีหรือว่าเรื่องดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน1เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนี้เนี่ยมันคือเรื่องของอะไร มันจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ Ten House กับ Fourth House นะคะ อย่างแรกข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการสร้างรายได้ต่างๆนะคะ ก็ใครที่หางานอยู่ก็จะได้งาน ใครที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะได้รับคำชมได้รับการโปรโมทปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ ขึ้นเงินเดือนอะไรว่าไป มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานสุดๆไปเลยนะคะ มากๆนะคะ แล้วก็ Fourth House เนี่ยเครู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับการใช้เวลาอยู่บ้านของตัวเองมากขึ้น หรือใช้เวลากับคนในครอบครัวของตัวเองมากขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้านมันจะน้อยลง การกลับบ้านจะเป็นเรื่องที่คุณมีความสุข การอยู่บ้านอยู่ในห้องของตัวเอง ใช้เวลาอยู่ที่บ้าน เก็บบ้านทำความสะอาดอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันจะมีความสุขหมด บางคนเนี่ย ใครที่จะกู้บ้านซื้อบ้านก็จะได้ซื้อนะคะ จะได้มีที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ย แล้วก็ใครที่ผ่อนบ้านใกล้หมดแล้วก็จะปิดหนี้ได้อะไรเงี้ย ทุกอย่างมันจะ ลงตัวมากๆเกี่ยวกับเรื่องของบ้านโฮม หรือที่ที่คุณอยู่แล้วคุณอบอุ่นมีความสุขที่สุด สำหรับบางคนนะคะ บ้านหรือว่าโฮมที่เราเรียกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสถานที่แต่มันคือตัวบุคคล นั่นหมายความว่าคุณมีสเปคยังไงแล้วโสดมาตลอดนั่นนี่คุณอาจจะได้เจอคนที่ตรงใจตรงสเปคก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าจะได้เจอนะจะเจอผ่านการทำงานหรือเนื้องานนะคะโอเคประมาณนี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่3หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะเค้กขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหน่อยนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนะคะ โอเค พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็เมถุน ตุล ตรงนี้น่าจะเป็นธนูนะคะ โอเค ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข3เลข3เลข5แล้วก็เลข 10เลข20แล้วก็เลข6นะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องยังไงบ้างเนาะเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองให้ไพ่เนี่ยให้คำแนะนำนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้คำแนะนำหรือคำทำนายก็ได้นะคะ ภายใน1เดือนนับจากวันที่คุณดูคลิปนี้นะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณจริงจังแล้วก็คิดวางแผนเรื่องอนาคตเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะ ขอให้คุณจริงจังวางแผนเกี่ยวกับอนาคตเรื่องของการทำงาน และ อย่าทำผิดศีลธรรม อย่าผิดกฎของที่ทำงาน อย่าเดินทางลัด ขอให้ไปแบบ ตรงตรงตรงฉินนะคะ ในเรื่องของงานนะ เน้นๆเลยนะคะ แล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะรู้เลยว่าไอ้ทางที่คุณเดินมาเนี่ย เฮ้ยมันถูกแล้วว่ะ เฮ้ยมันมาถูกทางแล้วว่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อะไรที่ ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยอย่าไปทำนะในเรื่องของงานนะคะ ไพ่อยากเตือนอยากบอกอยากแนะนำอะไรอีกคะ โอเค ไพ่บอกว่าพูดให้น้อยฟังให้มาก อย่าเชื่อทุกคำพูดของคนอื่นอย่าใจเบาอย่าใจอ่อนไหวอย่าหูเบาอย่าให้ใครมาเป่าหูได้มากไปกว่านั้นขอให้เป็นคนใจกว้าง ให้ไปเท่าไหร่คุณจะได้กลับมา10เท่า100เท่านะคะรู้จักให้ก่อน มากไปกว่านั้นนะอย่างที่บอกไปนะคะพูดให้น้อยฟังให้มากแล้วคนจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะ อะไรอีกนะคะที่ไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากจะเตือนแนะนำก็ได้นะคะ โอเค ไพ่บอกว่า เมื่อคุณไม่วิ่งตามหาเมื่อนั้นแหละคุณถึงจะได้มาไม่ว่าจะเป็นความรักหรือโชคลาภ เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวเองพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข เติมเต็มตัวเองก่อน คุณจะได้มาในสิ่งที่คุณไม่วิ่งตามหาเพราะ you deserve it คุณคู่ควรที่จะได้รับมันไม่ว่าจะเป็นความรักหรือโชคลาภก็ตาม นะคะ ตามนี้นะโอเคไหมอันนี้เป็นคำแนะนำเบาๆจากไพ่นะคะคราวนี้แค่อยากรู้ว่า อะไรที่จะเป็นข่าวดีหรือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน1เดือนนับจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ 11 House กับ Second House นะคะ ข่าวดีของคุณเลยเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เพื่อน เพื่อนของคุณจะนำข่าวดีมาให้ หรือเพื่อนคุณกำลังจะมีข่าวดีนะคะ คือเพื่อนจะแต่งงานเพื่อนท้องลูกอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ แล้วก็ตัวคุณจะได้ใช้เวลากับเพื่อนที่คุณสนิทใจด้วย คนที่คุณรักแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เหมือนกับใช้เวลาร่วมกันนะคะ มากไปกว่านั้นคุณเคยฝันอะไรไว้ ฝันของคุณจะเป็นจริงนะ ฝันในที่นี้แบ่งได้เป็น2แบบ แบบแรกคือนอนหลับแล้วฝัน มันจะเกิดขึ้นจริง แต่เป็นเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็ ฝันอีกแบบนึงคือตอนเด็กๆ สมมติเนาะ เราใฝ่ฝันว่าเราโตขึ้นมาเราอยากเป็น flight attendant เป็นนางฟ้าอยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นนะคะ จะสมหวังดังใจหมาย อะไรที่เป็นฝันแล้วรู้สึกว่าเป็นฝันที่อยู่ไกลเกินเอื้อมมากเลย เหมือนดาวเนี่ย คนนั่งมองดาวอะไรเงี้ย แต่ในภายใน1เดือนนี้มันจะเกิดขึ้นจริงแล้วมันจะเป็นความจริง ดังนั้นมันเหมือนฝันที่เป็นจริงอะค่ะ ประมาณนั้น Second House ตัวนี้นะคะ เป็นโชคดีเรื่องของการเงินค่ะ พูดตรงๆเลยนะคะ คุณอาจจะถูกหวยก็ได้ ได้รับเงินเดือนเพิ่ม ได้รับโบนัสนะคะ มีคนเอาหนี้มาคืนนะคะ กู้เงินก็กู้เงินผ่าน คือคุณจะมีเงินเข้ากระเป๋า มีเงินไหลเข้าบัญชีนะคะ เป็นเรื่องของรายรับ การโชคดีเรื่องของการเงิน แล้วได้เงินแบบ เป็นก้อนใหญ่อะ ก็คือเป็นโชคดีเรื่องของการเงินเลยเด่นๆเลยนะคะ ภายใน1เดือนนี้เนาะ ก็ได้เงินมาแล้ว use it wisely เคยพูดภาษาอังกฤษถูกนะ use it wisely คือถ้าเราพูดไทยว่ะ พูดภาษาอังกฤษแบบ English แบบภาษาไทยมันก็จะสลับการออกเสียงไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือได้เงินมาแล้วไม่ว่าจะได้เท่าไหร่ก็ตาม 100 200 ล้าน 2 ล้านก็ตาม use it wisely ก็คือใช้มันอย่างชาญฉลาด ใช้มันให้ดี ประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายเนาะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้กองที่4นะคะ มาขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของตัวคุณหน่อยนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เนาะ แล้วก็ ตัวเลขคำใบ้อื่นๆ โอเค จริงๆมาครบเลยนะคะ เค้กอยากบอกว่าเป็นดินน้ำลมไฟเลยก็ได้นะคะ ไม่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ที่เด่น ถ้าเด่นจริงก็พิจิกนะคะ กรกฎมีนก็มาครบอยู่ดีถูกไหม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตุลพฤษภนะคะ กุมนะคะ อันนี้เนี่ยพยายามเยอะๆแบบเนี้ยธนูนะคะ ธนูสิงห์เมษ แต่ธนูเด่นกว่านะคะ รองลงมาก็จะเป็นสิงห์อะไรเห็นไหมมันก็ครบเลยนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเลข6 18แล้วก็เลข6เลข9เลข5เลข7 5มันออกมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไร คราวนี้แค่ขอให้ไพ่แนะนำคุณ หรือว่าเตือนก็ได้บอกอะไรก็ได้นะคะ โอเค ไพ่อยากบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของรักหรือหน้าที่การงานก็ได้นะคะ แปลกนะ กองอื่นจะเป็นคำแนะนำ หรือคำเตือน แต่กองคุณเป็นคำทำนายเฉยเลยนะคะ ไพ่อยากบอกคุณว่ามีคนคนหนึ่งที่เค้กไม่รู้ว่าเขารู้จักคุณแล้วคุณรู้จักเขาหรือยังหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ไพ่บอกว่ามีคนคนหนึ่งนะที่ตัวสูงสูง หรือถ้าไม่สูงก็เป็นคนที่ไม่ได้อ้วนนะคะ รูปร่างพอดีพอดีสมส่วนเนาะ แล้วก็ฉลาด มี energy ของ 1 เป็นคนโสด 2 เป็นคนตัวสูง แล้วก็หุ่นแบบที่เค้กพูดไปเมื่อกี้ 3 เป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ใช้คำว่ามั่นคงได้นะคะ เป็นคนที่ทุกๆสิ้นเดือนมีเงินกินอ่ะ แล้วก็เป็นคนฉลาด ไม่พูดเยอะ ไม่พูดมาก แต่ฉลาด แล้วก็รู้เยอะ นะคะ เป็นคนที่ผิวดี คนคนนี้มีการศึกษาเรื่องราว หรือศึกษาประวัติ หรือแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณมาสักพักหนึ่งแล้ว เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ ร่วมลงทุนหรือร่วมเป็น partnership ขอคุณเป็นแฟนอย่างเงี้ยกับคุณ งงไหม ไม่งงเนาะ มันเป็นไปในเชิงของธุรกิจก็ได้ หรือในเชิงของคนรักก็ได้ แต่คนคนนี้ศึกษาคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่เขาจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณและขอเป็น partnership หมายความว่าอาจจะทำธุรกิจร่วมกันเนาะในเรื่องของใครที่มองหาเรื่องธุรกิจหรืออะไรเงี้ย หรือการลงทุนร่วมกันหาคน support นะคะว่าไปกับ partnership คือเข้ามาแล้วขอเป็นแฟนอะขอทำความรู้จักได้ไหม รู้สึกว่าคุณน่าสนใจจังเลย ก็เลยอยากรู้จักแล้วจะพัฒนาไปเป็นแฟนอะไรเงี้ยว่าไปนะคะ มีโอกาสสูงมากเลยนะ เลือกอันนี้ใช่ไหม คุณที่เลือกกล่องเนี้ยมีโอกาสที่มันจะเป็น รักออนไลน์ หรือมีอะไรที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ หรือมีอะไรที่มันแตกต่างกันมาก เช่นคุณกับเขาเนี่ยทำงานคนละสายเลย หรือเขาอายุมากกว่าคุณ คุณอายุมากกว่าเขา คุณอายุน้อยกว่าเขา เขาอายุมากกว่าคุณอะไรเงี้ยว่าไปนะคะ โอเค ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ เป็นคำทำนายก็ได้ หรือคำแนะนำคำเตือนก็ได้นะคะ โอเค ไพ่อยากบอกว่า ไม่ว่า จะเป็นคนเก่าๆหรือคนใหม่ๆก็ตาม เรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ คนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามนะคะ เรื่องอะไรก็ตามเอางี้ก็ได้ จะตัดสินใจอะไร ตัดสินใจให้ดี พูดแล้วอย่าคืนคำ เลือกแล้วอย่ากลืนน้ำลายตัวเอง ขอให้มั่นใจและเดินตรงไปตามที่ตัวเองตัดสินใจและเลือกแล้ว ถ้าคุณเลือกแล้วตัดสินใจแล้วทำมันให้เต็มที่ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงช่างมัน ขอให้คุณรู้ว่าคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง และคุณคิดมาดีแล้วคุณถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคนรักหรือใดๆก็ตาม และทำมันไปแบบเต็มที่แบบไม่มีลิมิตอะค่ะ จำไว้นะว่าการพยายามของคุณน่ะมันอยู่ในสายตาของจักรวาลหรือว่า Universe เสมอ คุณจะได้รับผลการตอบแทนกลับมาแน่นอนนะคะ แต่จำไว้นะ อย่าผิดกฎธรรมชาติ อย่าผิดกฎหมาย อย่าผิดศีลธรรมนะ โอเคไหม ดังนั้นน่ะลุยได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วคุณจะได้รับผลดีๆตอบกลับมาแน่นอน ไพ่เหมือนบอกว่าให้ทำคนเดียว ประมาณนะเค้กไม่รู้ว่าทำอะไรวะแต่ว่าคุณสามารถทำได้ทำคนเดียวนี่แหละ ไปคนเดียวนี่แหละ เลือกเลยเลือกทางเดินของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เค้กไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร ก็ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณน่ะคอมเมนต์บอกเค้กก็ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรอะไรเงี้ย เห็นไหม ขอให้ทำเต็มที่แล้วจะไม่ผิดหวัง คุณจะมีความสุขแน่นอน ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของความรัก การตัดสินใจเลือกคนใหม่แทนที่จะเลือกคนเก่า เพราะการเลือกคนใหม่อย่างน้อยเขาไม่ทำให้เราระแวงแน่นอน คนเก่าเรารู้อยู่แล้วไงว่า ข้อผิดพลาดข้อไม่ดีของเขาคืออะไรนั่นนี่ หรือบางคนเลิกกันไม่ดีอะไรเงี้ย การกลับไปเลือกคนเก่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ เพราะมันระแวงคิดออกว่าการเลือกคนใหม่ก็อาจจะดีกว่าว่าไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรทางไหนก็ตาม มันถูกกำหนดไว้แล้วว่าวันหนึ่งคุณต้องมาอยู่ตรงจุดทางแยก แล้วจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวา คือทุกๆคนน่ะอยู่ในจุดที่มันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งอะที่เราต้องตัดสินใจทางเลือกที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าก่อนหน้านี้คือถ้าเลือกแล้วขอให้เดินไปนะคะ เมื่อคุณเลือกแล้วที่จะเปลี่ยน เลือกแล้วที่จะเดินไปในทางที่คุณเลือก ไม่เกิน3ปี คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาอย่างที่เค้กบอก การทำงานหนักของคุณมันจะ pay off คุณจะมีความสุข คุณจะได้รับค่าแรงผลกำไรตอบกลับมาในเชิงของอะไรก็ตามที่คุณคาดหวัง และคุณจะมีความสุขมาก 9 เต็ม 10 เนี่ยไม่ธรรมดานะ เหมือนเวลาเราดูหนังเรามีความสุขมากเลยชอบหนังเรื่องนี้มากเลยเราให้ 9 เต็ม 10ประมาณนั้นนะคะ โอเค คราวนี้ เค้กขอดูหน่อยว่าข่าวดีหรือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยภายใน1เดือนนับจากวันที่คุณดูคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ เฮ้ย คุณฟังกองอื่นมาก่อนหน้านี้ปะอ่ะเค้กให้อีกใบหนึ่ง โอเค ชัดเจนนะคะ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือมี second house 11 house 10 house นะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเงิน นะคะ คุณจะโชคดีเรื่องการเงิน กู้เงินไว้ก็จะได้เงิน ใครที่ติดหนี้จะเอาหนี้มาใช้ รอโบนัสก็จะได้ ใครซื้อหวยก็จะถูกหวย ทุกอย่างนะคะ everything อ่ะคือจะแบบ will be in place ก็คือทุกอย่างมันจะลงรูปลงรอย แล้วคุณจะได้เงินมากขึ้น คุณจะโชคดีเรื่องเงินมากๆ เงินเต็มกระเป๋าเลย ประมาณนี้ เงินเยอะขนาดนี้ใช้ให้ดี ใช้ให้ถูกต้องนะคะ วางแผนการใช้ด้วยนะคะ Ten House คือการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือ บวกกับ Eleven House มาคู่กันแบบนี้คุณได้ทำงานเสริมด้วยหรือเปล่า อะไรที่เป็นงานเสริม งานทั่วไปที่มันแบบนอกจากงานแรกแล้วคุณมีงานสองอะค่ะมันจะประสบความสำเร็จมาก โด่งดัง ปังเปี้ยงป้างมาก ทำกำไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นที่มาของเงินนี้ด้วย ใช้ให้ดีนะ วางแผนให้ดีนะคะ เก็บก่อนใช้เนาะ แล้วก็นอกจากประสบความสำเร็จในเรื่องของงานตามที่ตั้งใจแล้ว โดยเฉพาะงานเสริมเนี่ยสำเร็จมากนะคะ มากไปกว่านั้นคือคุณจะได้รับข่าวดีผ่านเครือญาติเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยว่าเพื่อนจะแต่งงานนะหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนของคุณนั่นเอง มากไปกว่านั้นนะคะ ฝันที่คุณเคยฝันมันจะเป็นจริง ฝันในที่นี้หมายถึงอะไร แบ่งเป็น2อย่างเนาะ อย่างแรกคือฝันที่เป็นความฝันคุณนอนหลับแล้วคุณฝันนะแต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ถ้าฝันร้ายก็จะเกิดขึ้นจริงแบบตรงข้าม ก็คือเป็นเรื่องดีๆนั่นเอง ในอีกกรณีนึงคือความฝันที่เคยใฝ่ฝันว่าอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงเนาะ เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดูไกลเกินเอื้อมมากเลย คุณเค้กนั่นนี่ เหมือนคนคนนี้นั่งมองดูดาวอยู่ แต่คราวนี้ในโลกของความเป็นจริงภายในเดือนนึงเนี่ยค่ะ นับจากวันนี้ที่คุณดูมันจะเป็นความจริง เช่น คุณเคยใฝ่ฝันว่าคุณจะซื้อรถ มีรถเป็นของตัวเอง ไม่ต้องหรูหรามาก แต่มีรถคันหนึ่งอะแบบที่ เราออกไปข้างนอกตอนที่ฝนตกแล้วเรามีหลังคาคลุมหัวเราไม่เปียกอะคิดออกป่ะ มันไม่จะกางร่มก็ได้ เคเข้าใจ แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงรถไง ยกตัวอย่างเนาะ ก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีรถอะไรเงี้ย คุณจะมีรถเป็นของตัวเอง คุณจะได้มีรถเป็นของตัวเอง ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ